ข้อถัดไป มาดูเขาถามว่าการตรวจหมู่เลือดของลูกเพียงอย่างเดียวนะสามารถพิสูจน์ได้ว่าทารกไม่ใช่ลูกของสามีหลวงที่กำลังฟ้องหย่าภรรยาเพราะอะไรดูสี สามีภรรยาต่างมีเลือดกรุ๊ปโอ ชายอีกคนมีเลือดกรุ๊ปอะไรก็ได้ยกเว้น AB อันนี้ก็ไม่จำเป็นไหมสมมติชายอีกคนมีเลือดกรุ๊ป O ลูกออกมากรุ๊ป O ก็อีลุงตุงนางเลยดิไม่รู้ว่าเป็นลูกใครกันแน่ใช่ปะ มาข้อขอไข่สามีภรรยาต่างมีเลือดกรุ๊ป AB แต่ชายอีกคนมีเลือดกรุ๊ป O ซึ่งอันเนี้ยก็บอกอะไรไม่ได้เพราะว่าสมมุติว่า สามีภรรยา AB ทั้งคู่แล้วลูกออกมาเป็นกรุ๊ป A อย่างเงี้ย ก็ชายอีกคนก็อาจจะให้ I เล็กมาแล้วไปผสมกับ I ใหญ่ A ของแม่ก็ได้ถูกปะลูกก็ได้เลือดกรุ๊ป A เหมือนกัน ต่อมาข้อคอควายสามีภรรยาต่างมีเลือดกรุ๊ป O ชายอีกคนมีเลือดกรุ๊ป AB อันเนี้ยใช่เลยบอกได้เลยว่าเป็นชู้เปล่าเพราะดูนะสามีภรรยานะมีเลือดกรุ๊ป O กรุ๊ป O เนี่ยแปลว่าจีโนไทป์ของเขาคือ I ใหญ่ I เล็ก I เล็ก สามีภรรยาเป็น I เล็ก I เล็กผสมพันธุ์กับ I เล็ก I เล็กทั้งคู่ลูกออกมาก็เป็น I เล็ก I เล็ก 100% เพราะฉะนั้นเนี่ยลูกเนี่ยต้องเป็นกรุ๊ป O 100% ลูกเป็นกรุ๊ป O แน่นอนแต่ในขณะที่ถ้าเกิดว่าคุณแม่นะคะไปผสมพันธุ์กับผู้ชายอีกคนหนึ่งซึ่งเป็น AB แม่คือ I เล็ก I เล็กไปผสมพันธุ์กับ AB AB คือ I ใหญ่ A I ใหญ่ B ใช่ไหมผสมพันธุ์กันออกมาลูกก็จะได้เป็น I ใหญ่ B I เล็ก กับ I ใหญ่ A I เล็กในอัตราส่วน1ต่อ1เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเป็นลูกชู้เนี่ยนะก็ต้องเป็นเลือดกรุ๊ป ลูกชู้ก็จะเป็นกรุ๊ป B หรือไม่ก็กรุ๊ป A เพราะฉะนั้นถ้าออกมาปั๊บลูกกรุ๊ป O จบเลยก็เป็นลูกของผัวหลวงอย่างนี้แบบว่าไม่ใช่เมียหลวงนะผัวหลวงแต่ว่าถ้าเกิดว่าลูกออกมาเป็นกรุ๊ป A หรือกรุ๊ป B ก็รู้เลยว่าเป็นลูกของผัวน้อยนะคะข้อนี้ก็ตอบข้อคอควาย